เบญจขันธ์ การเจริญสมถกรรมฐาน มีอารมณ์กรรมฐานซึ่งแสดงไว้ในคัมภีร์ถึง40ประการ เพื่อให้ผู้เจริญสมถกรรมฐานได้เลือกให้ถูกกับจริตนิสัยของตน แต่ส่วนของวิปัสสนากรรมฐานนั้นมีอารมณ์กรรมฐานอยู่เพียงอารมณ์เดียวคือเบญจขันธ์หรือนามรูปเท่านั้น หาได้มีอารมณ์อื่นอีกไม่ กายคตาสติภาวนา อันเป็นชื่อที่หลวงปู่ใช้เรียกการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้น มิได้แปลกแตกต่างไปจากวิปัสสนากรรมฐานที่มีปรากฏอยู่ในพระบาลีเลย เพราะเมื่อกล่าวโดยหลักการแล้วก็คือ การเจริญภาวนาให้จิตรู้อยู่ซึ่งความเป็นไปในเบญจขันธ์ ดังที่พระบาลีได้ระบุไว้ ความแตกต่างในรายละเอียดบางประการ ในการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนั้นปรากฏอยู่ในคัมภีร์ชั้นรองรองลงมาคือคัมภีร์อรรถกถาและคัมภีร์ปกรณ์พิเศษคือวิสุทธิมรรค ซึ่งเป็นหลักสูตรการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลีของคณะสงฆ์ไทย คัมภีร์อรรถกถาและปกรณ์พิเศษดังกล่าวนั้นได้แสดงรายละเอียดปลีกย่อยเกี่ยวกับวิปัสสนากรรมฐานไว้มากมายหลายประการ แต่ทั้งหมดของรายละเอียดนั้น ล้วนเป็นการจำแนกแยกแยะเพื่อให้สะดวกต่อการจดจำ แล้วนำไปอธิบายขยายความ เพื่อให้เกิดสุตมยปัญญาและจินตามยปัญญาในทางปริยัติศึกษาเท่านั้น ส่วนที่หลวงปู่กล่าวแสดงเพื่อแนะนำศิษย์ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานในที่นี้นั้น มิได้เป็นไปเพื่อให้เกิดสุตมยปัญญาและจินตามยปัญญา แต่เพื่อให้เกิดภาวนามยปัญญาในตัวศิษย์ ผู้กำลังเจริญกายคตาสติภาวนาเท่านั้น นี่เป็นความแตกต่างที่มีนัยสำคัญมากเพราะทุกถ้อยคำที่หลวงปู่กล่าวแสดงในที่นี้ มีความหมายเฉพาะต่อผู้เจริญภาวนาให้เกิดภาวนามยปัญญา ดังนั้นการกล่าวแสดงอะไรก่อนหลังมากน้อยแค่ไหนล้วนเป็นไปตามประสบการณ์ในการภาวนา ที่หลวงปู่ท่านได้ผ่านพบประสบมาด้วยตัวของท่านเอง มิใช่การจดจำมาจากคำบอกเล่าหรือตำราเล่มใดๆการกล่าวถึงอารมณ์ของวิปัสสนาคือเบญจขันธ์ ในที่นี้จึงไม่จำเป็นต้องกล่าวจำแนกแยกแยะตามตำรา และไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำซึ่งเป็นมคธภาษา แต่เป็นถ้อยคำจากใจของครูสู่ใจของศิษย์ เพื่อการก้าวไปด้วยการประคับประคองจิตรู้ในวงเล็บสติ ให้ตั้งอยู่ในวิถีอันเหมาะสมและควรแก่กิจ คือวิปัสสนาภาวนา เป็นเหมือนดังการเข้าไปชมถ้ำที่เริ่มต้นจากปากถ้ำและค่อยๆก้าวเดินไปสู่ภายในตามลำดับ หลวงปู่นำศิษย์เข้าชมถ้ำสนุกคือกายคตาสติภาวนา โดยการกล่าวปริศนาท้าให้ตอบดังนี้ แล้วกล่าวปริศนาท้าให้ตอบ ปริศนานั้นว่า ระวิงคืออะไร หลวงปู่ใช้คำว่าระวิงมาตั้งเป็นปริศนาท้าให้ตอบว่าคืออะไร คำว่าระวิงนี้เป็นชื่อเรียกอุปกรณ์เพื่อปั่นเก็บเส้นด้าย ระวิงจึงถูกหมุนไปอย่างสม่ำเสมอไม่หยุด เพื่อให้เส้นด้ายเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบ ไม่ให้ยุ่งหรือพันกัน เพื่อจะนำไปทอให้เป็นผืนผ้าต่อไป ประชาชนชาวอีสานต่างรู้จักอุปกรณ์ที่เรียกว่าระวิงนี้ดี เพราะเป็นเครื่องมือที่มีอยู่ในทุกครัวเรือน คุณลักษณะของระวิงที่หมุนอย่างต่อเนื่องไม่หยุดตลอดช่วงการปั่นด้ายนี้ ปรากฏให้เห็นเป็นภาพชัดเจน จนกลายมาเป็นสำนวนเปรียบเปรย เมื่อมีใครทำกิจกรรมอะไรติดต่อกัน โดยไม่ได้หยุดพักว่า ทำจนมือเป็นระวิง ความหมายคือทำโดยไม่ได้หยุดเหมือนระวิง หลวงปู่ได้นำคำว่าระวิง อันสื่อความหมายเป็นรูปธรรมในชีวิตประจำวันของชาวอีสาน มาตั้งเป็นปริศนาท้าให้ตอบว่าระวิงคืออะไร แล้วท่านก็เฉลยว่า ตอบว่าวิ่งเร็วคือวิญญาณอาการไว จากระวิงอันเป็นรูปธรรม หลวงปู่ได้นำผู้เจริญกายคตาสติภาวนา มาสู่ระวิงอันเป็นนามธรรม จากรูปธรรมคือระวิงที่หมุนไปอย่างเร็วเพื่อเก็บเส้นด้ายไว้อย่างเป็นระเบียบ มาสู่ระวิงอันเป็นนามธรรม คือวิญญาณขันธ์ ที่มีอาการไวในการรับรู้อารมณ์ แล้วเก็บไว้อย่างเป็นระบบระเบียบ บุคคลใดใครก็ตามที่ได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน โดยมีเบญจขันธ์เป็นอารมณ์ และมีความก้าวหน้าในหนทางแห่งวิปัสสนา ย่อมประจักษ์แจ้งในความหมายที่หลวงปู่เฉลยว่า วิ่งเร็วคือวิญญาณอาการไว เบญจขันธ์อันเป็นอารมณ์ของวิปัสสนานั้น จะถูกเห็นด้วยพลังแห่งสติที่ถูกบ่มเพาะให้เข้มแข็งขึ้น โดยปกติ บุคคลทั่วไปเมื่อศึกษาพระปริยัติธรรมย่อมรู้ว่าเบญจขันธ์ประกอบด้วย รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ และด้วยสมรรถนะแห่งจินตามยปัญญา ย่อมสามารถอธิบายได้ว่า รูปคือร่างกายอันประกอบขึ้นมาจากมหาภูตรูปทั้งสี่ คือดิน น้ำ ลม ไฟ และจากมหาภูตรูปทั้งสี่นี้ ย่อมก่อให้เกิดอุปทายรูป คือรูปอาศัยเป็นร่างกาย ที่มีอาการ32และรูปอาศัยอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น รูปหญิง รูปชาย เป็นต้น เวทนาคือจิตที่เสพเสวยอารมณ์ แล้วรับรู้รสเป็นชอบไม่ชอบ เฉยๆ สัญญาคือจิตที่จำได้หมายรู้อารมณ์ ที่เสพเสวยแล้วเก็บความจำได้หมายรู้อารมณ์นั้นๆไว้ สังขารคือจิตที่คิดปรุงแต่งความหมาย และให้คุณค่าแก่อารมณ์ที่ได้เสพเสวยให้มีคุณลักษณะต่างๆนานา วิญญาณคือจิตที่รู้อารมณ์ว่าอะไรเป็นอะไร ในทางปริยัติธรรม เมื่อจะกล่าวถึงเบญจขันธ์สั้นๆ จะใช้คำว่านามรูป โดยคำว่ารูปหมายถึงรูปขันธ์ และนามหมายถึงเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ คำว่านามรูปและเบญจขันธ์จึงมีความหมายเหมือนกัน ในฐานะเป็นอารมณ์ของวิปัสสนากรรมฐาน ในทางปริยัติธรรมยังมีการจำแนกต่อไป คือจำแนกเบญจขันธ์เป็นรูป เจตสิก และจิต รูปขันธ์เป็นรูป เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ และสังขารขันธ์ เป็นเจตสิก วิญญาณขันธ์เป็นจิต จิตและเจตสิกต่างกันอย่างไร จิตคือธรรมชาติรู้หรือธาตุรู้ เจตสิกคือกิริยาอาการของจิต รายละเอียดดังกล่าวนี้เป็นการจำแนกแยกแยะเพื่อความง่ายในการอธิบายให้เกิดจินตามยปัญญา แต่จินตามยปัญญานี้ยังไม่สามารถก่อให้เกิดผล คือการรู้จริงทิ้งสมุทัยพวกสังขาร ดังที่หลวงปู่กล่าวไว้ได้ ทั้งนี้เพราะเป็นเพียงแค่ความรู้ที่เกิดจากการคิดปรุงแต่งความหมายให้เป็นหมวดหมู่ แล้วเชื่อมโยงให้สัมพันธ์กันด้วยความคิดเชิงเหตุผล ความหมายของคำว่าวิ่งเร็ว คือวิญญาณอาการไว ที่หลวงปู่กล่าวนั้น จะสามารถหยั่งเห็นได้ด้วยจิตรู้ ในวงเล็บสติ ไม่ใช่ด้วยจิตคิด ในวงเล็บสังขาร วิญญาณอาการไวเป็นความหมายของวิญญาณขันธ์ ซึ่งบุคคลผู้เจริญสติภาวนาได้ถึงระดับหนึ่ง จะสามารถหยั่งเห็นได้ด้วยตนเอง มิใช่ด้วยการฟังคนอื่นบอกเล่า หรือการคิดนึกเอา ความข้อนี้สามารถอุปมาเปรียบเทียบได้เหมือนการชมถ้ำ ที่เมื่อบุคคลผู้เข้าไปสัมผัสบรรยากาศภายในถ้ำแล้ว กลับออกมาบอกเล่า ให้เพื่อนผู้ยังไม่เคยเข้าไปภายในถ้ำฟังว่า บรรยากาศภายในถ้ำมีความเงียบสงบอากาศเย็นสบาย คำพูดนี้คงทำให้เพื่อนผู้ยังไม่เข้าไปในถ้ำต้องคิดจินตนาการไปต่างๆนานา ความหมายของคำว่าเงียบสงบและเย็นสบาย ในใจของบุคคลผู้ไม่เคยเข้าไปสัมผัส แต่คิดนึกเอาเป็นฉันใด ความหมายของคำว่าวิญญาณอาการไว สำหรับผู้ยังไม่เคยเจริญกายคตาสติภาวนาก็เป็นฉันนั้น ความข้อนี้จะเป็นเครื่องช่วยให้ผู้เจริญกายคตาสติภาวนา ใช้ตรวจสอบสมรรถนะแห่งสติของตนว่า มีสติพละมากเพียงพอแก่กิจการงานแล้วหรือยัง